สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม2นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลดิบที่จำเป็นค่ะ
ข้อมูลดิบนะคะ Real Data คือข้อมูลทุกรูปแบบที่ยังไม่ได้ผ่านการประมวลผลค่ะ
การรวบรวมข้อมูลดิบหรือข้อมูลปฐมภูมิ เป็นจุดเริ่มต้นของการวิเคราะห์ข้อมูลเมื่อรวบรวมข้อมูล RD หรือข้อมูลดิบนะคะ แล้วจะมีการประมวลผลเพื่อเปลี่ยนเป็นข้อมูลที่สามารถแปลงเป็นความรู้ต่อไปในการติดตามการวิเคราะห์ จุดประสงค์ของเอกสาร White Paper นี้คือเพื่ออธิบายหลักการรวมของ RD ที่สำคัญ ความท้าทายและหลักการเหล่านี้พัฒนาไปอย่างไร เมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีและกระบวนการทางธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะ การรวบรวมข้อมูลดิบนะคะ ก็คือแนวทางดั้งเดิม แนวทางดั้งเดิมทั้งหมดใน Collection RD นะคะ เกี่ยวข้องกับกระบวน 5 ขั้นตอนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา มีดังนี้ค่ะ
1 คือการสร้างข้อมูล ข้อมูลที่ต้องรวบรวม 2 คือการกำหนดกรอบเวลาสำหรับคอลเลกชัน 3 คือการสร้างวิธีการสำหรับคอลเลกชัน 4 คือการรวบรวมข้อมูล และ 5 คือการจัดเรียงข้อมูลค่ะ
การรวบรวมข้อมูลเชิงปริมาณเป็นเรื่องง่ายโดยเฉพาะเมื่อแหล่งข้อมูลเป็นมาตรฐาน ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการรวบรวมข้อมูลดังกล่าวคือ 1. การระบุมาตรฐานการเก็บรวบรวม RD 2. การสร้างพารามิเตอร์ RD 3. เริ่มต้นการเก็บรวบรวม RD จากแหล่งข้อมูลที่เลือกค่ะ
เครื่องมือรวบรวมและประมวลผลข้อมูล นั้นง่ายต่อการเชื่อมโยงไปยังแหล่งข้อมูล โดยอาศัยคุณสมบัติการรวมของแหล่งข้อมูลเหล่านี้ การระบุคุณสมบัติดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการค้นหาส่วนร่วมในแหล่งข้อมูล ชุดข้อมูล
การทดสอบเวลานะคะ การทดสอบเวลาก็คือความท้าทายต่อแนวทางดั้งเดิมในการรวบรวมข้อมูลดิบ ความหลากหลายนั้นยากที่จะกำจัด เนื่องจากมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความหลากหลายของแหล่งข้อมูลเพียงอย่างเดียว จะไม่ยากเกินไปที่จะจัดการหากไม่เชื่อมโยงกับความหลากหลายของกระบวนการและแนวทางปฏิบัติทางธุรกิจค่ะ
การสร้างคีย์หลักนะคะ การบูรณาการแหล่งข้อมูลและการนำแหล่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังตัวหารทั่วไปได้กระทำโดยวิธีการสร้าง คีย์หลัก หากเป็นไปได้และการมีคีย์หลักดัง กล่าวทำให้เกิดการระบุแหล่งข้อมูล การรวบรวมข้อมูลจากแหล่งนั้นจะง่ายขึ้นค่ะ เครื่องมือรวบรวมข้อมูล เครื่องมือเพียงอย่างเดียวจะไม่พอ หากแหล่งข้อมูลประเภทต่างๆ มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความจำเป็นในการใช้เครื่องมือ รวบรวมข้อมูลที่หลากหลายตามสัดส่วน ควรสังเกตว่าปริมาณของแหล่งข้อมูลไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ แต่เป็นปริมาณประเภทของแหล่งข้อมูลค่ะ
การสร้างกรอบเวลา การเก็บรวบรวมข้อมูล RD และการใช้งานของ RD นะคะ เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่เวลาทำงาน เร็วขึ้นและต้องมีการอัปเดตชุดข้อมูลบ่อยๆนะคะ สกุลเงินข้อมูลควรได้รับการตรวจสอบตลอด ไม่เพียงแต่กระบวนการรวบรวม RD เท่านั้น แต่ยังรวมถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลค่ะ
เรื่องปกติมากขึ้นที่นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลจะเปลี่ยน Collection RD ให้เป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งรวมถึงการอัปเดตชุดข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ในอีก แง่หนึ่งการอัปเดตแบบสดสำหรับชุดข้อมูลจะรับประกันสกุลเงินของข้อมูล Collection แนวโน้มและความท้าทายในอนาคต ความหลากหลายและความหลากหลายของแหล่งข้อมูลจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าของข้อมูล และความเป็นส่วนตัวจะเกิดขึ้นในระดับที่มากขึ้น
สำหรับคำถามนะคะ 1. ข้อมูลดิบคืออะไร 2. แนวทางการรวบรวมข้อมูลดิบมีกี่ขั้นตอน
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย